มาดูจังหวะนี้ให้ดีนะครับ จังหวะนี้เราจะเอาตัวลูกของเราเข้าไปแทงป้อมให้เพื่อนนะครับ ไฟนี้ก็บวกชนะคาป้อมเลยนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ ตัวอิชานะครับ เรียบร้อยครับ เก็บหมดครับช็อตนี้ และจังหวะนี้มาเอาทูเลนในป้อมนะครับ flicker ตามไปครับ แล้วเรียบร้อยครับ เก็บทูเลนมาได้นะครับ จังหวะนี้ปลาหมึกเข้ามาแบบนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้เอาไอรีคาป้อมเลยนะครับ ดูดิครับโคตรโกงนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว อาร์ โอ วี ด้วยครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องคนติดเกมนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ช่วยกันกดติดตามให้ครบ หนึ่งพัน subscribe ไวๆนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Ishar offlane มาชนเลนเจอกับไอรีนะครับ เราชนะ fighter อยู่แล้วนะครับ ตัวเราเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับแล้วไอรีเกือบตายครับ อีกทีเดียวนะครับเกือบตายนะครับ เราไม่ต้องเล่นลึกมากนะครับ ช่วงต้นเกม ธรรมดาครับไม่ว่าเล่นตัวอะไรก็เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องเล่นลึกนะครับ ก็ฟาร์มไปครับฟาร์ม creep ป่าไปครับ ฟาร์ม creep ป่าเสร็จก็มาเคลียร์ creep เลนต่อครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเจอ fighter ไม่ว่าตัวไหนผมว่าชนะทุกตัวนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแพ้ทางลิงนะครับ ถ้าลิงของเกิดเกิดนี้ค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับ ผมว่า แล้วจังหวะนี้รอจังหวะครับไอรีเข้ามาครับกด stun ไปแล้วไม่โดนครับ ดูดิครับตอดเลือดโคตรดีเลยนะครับ ผมว่าโกงมากเลยนะครับ เล่นกี่ตากี่ตาก็ชนะนะครับไต่ rank ได้ดีมากเลยนะครับ เอามาเล่น solo rank นะครับ จังหวะนี้ก็เดินโซนนะครับ กะว่าจะมาเจอ mage ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ แล้วจังหวะนี้ไอรีเข้ามาแบบนี้แล้วกด ulti ล็อกขาไปแล้วล็อกไม่โดนนะครับ อืมแล้วก็ได้ไอรีขาป้อมอีกแล้วนะครับ นี่ครับกดดันเลนได้โคตรดีเลยนะครับ ผมว่าเอามาเล่น fighter เหมาะกว่าเล่นเลนกลางนะครับ ตัวนี้ ส่วนมากผมจะมาเล่น fighter นะครับ มาเล่นเป็น offlane นะครับ ตีนกต่อเลยครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ รอของเกิดยังไงก็ชนะครับ ท้ายเกมก็แรงนะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งต้นเกมท้ายเกมเลยนะครับ โกงจัดเลยนะครับ แต่จังหวะนี้ยังไงครับไอริ เรารอบวกกับไอรินะครับ ตัวตัวแล้วบวกไหวอยู่แล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็ stun ไปหนึ่งทีล็อกไปครับ แล้วไอริ ulti ด้วยนะครับ แล้วเรากด flicker ไม่ติดครับช็อตนี้ โดนไอริ stun ก่อนนะครับ กด flicker ช้าไปนะครับ ถ้ากดไหวก็เราก็จะรอดนะครับ เก็บไอริได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ดูที่เลนล่างครับปลาหมึกยังไงครับ เพื่อนเราก็นัวเนียจัดเลยนะครับ ที่เลนล่างเราก็มาเคลียร์ creep เลนกลางก่อนนะครับ ตอนนี้ creep เข้าสองเลนเลยนะครับ มารับ creep ให้เพื่อนนะครับ ถ้าเราไม่มารับก็เสียตังค์ฟรีไปเปล่าๆเลยนะครับ รับ creep เสร็จก็ไปที่เลนเราต่อเลยนะครับ มาเคลียร์ creep ไปครับ เคลียร์ creep เสร็จก็ฟาร์มต่อเลยครับ ของจะไม่เกิดได้ไงครับ แล้วจังหวะนี้รอบวกเลยครับ เราบวกชนะอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวตัวนะครับกับพวก fighter เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกนะครับ ตัวลูกของเรานี่โคตรจะแรงแล้วก็ถึกจัดเลยนะครับ แล้วจังหวะนี้มีนาคอสกับทูเลนนะครับ แล้วเรียบร้อยได้ไหมทีเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วทูเลนเกิดตายครับ จังหวะนี้ตามสุดครับ เอาสุดครับ เอาในป้อมเลยครับ แล้วจังหวะนี้ flicker เข้าไปครับ flicker ตามครับ ทีเดียวแล้วเรียบร้อยครับ เก็บทูเลนมาได้นะครับ แล้วก็ต้องรีบถอยออกมานะครับ กลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะมาเอาคืนนะครับ เคลียร์ creep เสร็จก็แอบพุ่มเลยครับ รีบตีป้อมนะครับ ไอริเกิดแล้วนะครับ ไอริน่าจะมาครับ ดูดิครับ ตีป้อมโคตรแรงเลยนะครับ ตีไวจัดเลยครับ แล้วไอริมาครับ จังหวะนี้จะบวกกับเราหรือเปล่า เราก็ฟาร์มต่อเลยครับ ยืนโล่งๆไม่ต้องสนใจใครเลยครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะแพ้ทางลิงอย่างเดียวนะครับ ผมว่า แต่ตัวอื่นยังไม่ยังไม่เจอตัวนะครับ แต่ถ้าที่ผมเล่นมาที่ผมเจอผมก็เล่นไม่แค่แค่ไม่กี่เกมนะครับ ก็ที่เจอก็จะแพ้ทางลิง ถ้าว่าลิงของเกิดเกิดนี้ ส่วนมากผมคิดว่าจะแพ้ทางนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาของแก้ทาง เราต้องออกแบบแนวทึกหน่อยนะครับ ถ้าเกมไหนเจอลิงผมก็ว่า เอาชนะได้นะครับ ถ้าลิงเอาเราชุดเดียวไม่ตายเราก็ชนะได้นะครับ และจังหวะนี้ยังไงครับ กลับไปที่เลนบนครับ แล้วเราบวกกับอลีได้ตัวตัวได้สบายเลยนะครับ จังหวะนี้ล็อกผ้าไปครับ แล้วทีเดียวเท่านั้นแล้วไอรีมัน ดวงดีจัดเลยนะครับ เกือบตายทุกรอบเลยนะครับ แต่เราก็เอาได้ไม่ตายนะครับ เราไม่มี flicker ด้วยนะครับ ถ้ามี flicker ก็อาจจะ flicker ตามไปนะครับ แล้วจังหวะนี้มาเอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะครับ ถึงเลือดเราไม่มีแต่ตัวลูกเรามีเลือดนะครับ ดูดิครับตี Dark โคตรไวเลยครับ นี่ขนาดเราไม่มีของฟาร์มนะครับ เราไม่ได้เอาเอาของฟาร์มนะครับ ดูดิครับ แรงจัดเลยครับ เรียบร้อยครับ เก็บ Dark Slayer ให้เพื่อนได้แล้วนะครับ ก็มาฟาร์มต่อเลยครับ ก็มากันป้อมเลนบนต่อนะครับ อย่าทิ้งป้อมนะครับ พยายามอย่าทิ้งป้อมนะครับ หืมแล้วแรงจัดจังหวะนี้ไอรีหิวนะครับ อีกทีเดียวเท่านั้น หืมแล้วลูกตัวลูกเราไม่ตามไปนะครับช็อตเมื่อกี้ถ้าตามไปก็อาจจะตายนะครับ ทีเดียวเท่านั้นทีเดียวจริงๆครับ มันรอดได้รอบนะครับไอรีตัวนี้ ผิวจัดเลยนะครับ แล้ว warp กดมือกดไปโดนนะครับ ต้อง warp ใหม่เลยครับ แล้วจังหวะนี้ที่เลนกลางเหมือนจะป้อมแตกแล้วเรียบร้อยครับ และเลนบนนาคอสเข้าครับ เราต้องรีบไปการเลนครับ ไปให้ไวเลยครับ แล้วเพื่อนเรามารับด้วยนะครับ มีโลกตามมาครับ จะมาปิดนาคอสแล้วทีเดียวเท่านั้นครับแล้วโลกแรงจัดเลยนะครับ เสีย creep ไปครับ แล้วเลนกลางมันจะนัวเนียกันนะครับเราก็มาตี Dark Slayer ต่อเลยนะครับแล้วไม่ไม่ได้นะครับ ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนครับจังหวะนี้ แล้วปลาหมึกเข้ามาแบบนี้ก็ไม่น่ารอดนะครับ แล้วเรียบร้อยครับเป็นคิวของเราไปนะครับ แล้วจังหวะนี้ก็น่าจะได้ป้อมนะครับ แล้วเราเอาตัวลูกเราเข้าไปเลยนะครับไปแทงป้อมให้เพื่อนนะครับ โคตรโกงเลยนะครับแล้วเรียบร้อยครับเก็บหมดครับสามตัวเลยนะครับ เป็นคิวของโลกไปสองตัวนะครับเราได้มาหนึ่งคิวครับได้คิวไอริไปนะครับ ก็น่าจะได้ป้อมอีกหนึ่งป้อมนะครับแล้วจังหวะนี้ทูเลนเข้ามายังไงครับ เราต้องถอยออกมาก่อนนะครับ เราไม่มีเลือดแล้วนะครับ ดูดิครับตัวลูกเราโคตรถึกเลยนะครับถึงจะเข้าไปแทงป้อมแค่ไหนก็ตายยากนะครับ เพิ่มแสงนิดนึงครับ กลับมาเอาเลือดแล้วไปไฟกับเพื่อนครับ รีบมารีบไปครับ จังหวะนี้รีบไปกันเลนบนนะครับ เดี๋ยวป้อมจะแตกมีอะไรไอริเข้าพอดีเลยนะครับมีไอนาตาย่ามาช่วยนะครับ เดี๋ยวคีบไปครับแล้วฟาร์มต่อเลยครับ เราก็ยังไม่เลิกฟาร์มนะครับ ของยังไม่เต็มก็ฟาร์มกันไม่หยุดเลยครับแล้วจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยครับนาตาย่าแรงจัด solo kill ไอริไปได้สบายๆเลยนะครับ แล้วเลนกลางนวลนี้ครับ รีบไปปิดให้เพื่อนนะครับอ้อมหลังมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง แล้วเลือกตัวไม่ถูกเลยครับเอาปลาหมึกก่อนแล้วกันนะครับ แล้วน่าจะรอดยากนะครับปลาหมึกเราล็อกขาอยู่แล้วนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับ เป็นคิวของเทวนาถไปนะครับ ก็เคลียร์คลิปน่าจะจบบ้านแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะครับ ก็น่าจะจบบ้านได้นะครับช็อตนี้ เราก็แทงป้อมเลยครับ และเรียบร้อยครับเก็บไอรีขาป้อมฝั่งตรงข้ามตายห้าตัวแบบนี้ก็น่าจะจบบ้านได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอ creep เข้าอย่างเดียวครับ แล้ว creep เข้าด้วยนะครับก็ตีป้อมไปครับ เรียบร้อยครับก็จบบ้านมันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมจนจบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ก็มาดูสกอร์เกมนี้กันนะครับว่าเราทำไปเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองไปเล่นตามกันได้นะครับ ริชา offlane ผมว่าโกงมากเลยนะครับเล่นคีตาก็ชนะนะครับ ถ้าเล่นเป็นนะครับ รู้จักจังหวะเข้าออกให้ดีนะครับ เกมนี้ก็โอเมก้าก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ เพื่อนเราก็เล่นดีพอได้เลยนะครับเกมนี้ เราก็ kill ไปห้าตายหนึ่ง assist นะครับ ส่วน set item ก็ set item แนะนำทั่วไปเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกปรับใช้ในเกมนะครับ เกมไหนมีตัวแรงๆแล้วก็ออกของถึกหน่อยนะครับ ส่วน damage ก็ทำไป ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ damage ก็พอได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ